I'm in love with the shape of you.
ああれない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 。またゲームがない。ママにゲーム隠された。
โอเคนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ ไก่มูไทยนะครับ วันนี้ผมก็มารีวิวเกมอีกแล้ว ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกม แบบ แม่แม่เอาเกมไปซ่อนนะครับ โอเคเราไปดูกันเลยครับสตาร์ท วันที่หนึ่งครับ ไปดูกันเลย วันที่หนึ่งเอ่อ ดูชูไม่ต้องบอกก็ได้ อืมอืม เอา ขอโทษ ด้วยนะครับ เมื่อกี้ ลงได้กดออกครับ ขอโทษนะครับเมื่อกี้ โอเคนะ ไปดูกันเลย เออหาของก่อน เออ นี่เครื่องเกมได้แล้ว เรียบร้อย วันที่สอง อือหือข้างหลังนี่ เจอคุณแม่เนี่ย เอ่อ นี่ วางไป ไปเก็บ เรียบร้อย โอเค วันที่สาม หา อะไรเนี่ย เอ่อ ใส่แม่เหรอ อ๋อ ให้แม่ไม่เห็น เรียบร้อย อือหือ ขอผ่อนแสงนิดนะ ไป อันที่สี่โอ้โห คุณลุง เอ่อ ทุบไม่ได้ ค้อนนี่แหละ เอาขอโทษนะครับ พอดีข้อความอ่ะนี่ อะไรเนี่ยให้คุณลุงเหรอ อ๋อ สะกดจิตนะครับ อ่า คุณลุงรับเอาเครื่องเกมเลย วันที่ห้า เอ่อ ฟุตบอล เอาใบแดง โอ้โห แม่เป็นกรรมการไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ เอ่อ อ๋อแมลงวันเอาไปใส่เลย เรียบร้อย โอเค เสร็จเครื่องเกม <laughs> ไป อันที่หกครับ อืมเฮ้ยมีข้าว บะหมี่ให้พ่อกินนะ เก็บไว้เยอะๆเลย เอ้า ก็นึกว่าพ่อ โอ้ เอาใหม่เอาใหม่เอา อะไรทีนี้ เกมโอ้ยไม่เอาแล้วไปโอเค มาเอาไหมครับ เก็บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ไม่มี อ๋อไม่ได้ เติมให้ กินเอา หก โอ้โห อะไรเนี่ย นั่นหกทำไงวะ เอ่อนี่เก็บมา เอาให้ บะหมี่มาชามหนึ่ง โอเคเรียบร้อย ลุกขึ้นนะ ทำไมทีนี้ เอาอีกเหรอ เอาให้หมดเลย เอาอีก กิน อีกกิน อีกกินไป พอแล้วลุกขึ้นสิ โอ้โหอิ่มจนจุกเลยเหรอ โอเคไป วันที่เจ็ด ไปกันเลยครับ เอ่อ ฮิ มีอะไรเนี่ย นี่ จับโปเกมอนเหรอ
ชนะชนะรีบอก
เอ้าไม่ได้ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้เหมือนบอลทูบี
อ่า มาใหม่ครับ <coughs> เออเราต้อง เอาจุดตรงนี้
อันนี้ขอเหมือนพัดลมไหม
ทำไงวะ ทำไงวะ อืม ไปไม่ได้อะ ดูดูใหม่ดูใหม่ อือหือเดินเข้าไปไม่ได้ ทำไงวะ โอเค คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ด่านเจ็ดนี่มันยากจังเลย คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ
นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก่อนที่จะจบคลิปนะครับ นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับกด